สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะ อยู่กับผมในรายการวันว่างๆ ผมคือมิสเตอร์จุ้ย ที่จะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปพบกับความลำบากในการเดินป่า ในย่านป่าฝนเขตร้อนกันของประเทศไทย วันนี้เรามาดำเนินรายการกับแม่สาวน้อย คนนี้คือมิสเตอร์ปานหรือสอปานกันนั่นเอง
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเอาชีวิตรอดในป่าฝนเขตร้อนของประเทศไทยกันค่ะ
อย่ามัวรีรอไปกันเลย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาที่เคารพทุกท่าน กับผมวันนี้ในนามมิสเตอร์จุ้ย จากช่องวันว่างๆของครอบครัวเราจะพาพี่น้องไปเอ่อเที่ยวแล้วก็ไปกินอาหารสุดแสนอร่อยในวันหยุดแห่งชาติ หรือวันของศรีภรรเยนั่นเอง อันดับแรกเราก็พากันขี่บิ๊กไบค์ไปสองคน ก่อนจะเดินทางไปที่ไหนนั่นเลยเราสิ่งที่เราที่ขาดไม่ได้ก็คือการที่กองทัพต้องเดินด้วยท้องพี่น้อง เป้าหมายแรกที่เราแวะพักวันนี้ก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทางพี่น้อง พอมาถึงสายตาแรกของแม่นางคนนี้ก็เหลือบไปเห็นโรตีสายไหมแล้วก็ร้านส้มตำบรรยากาศวันนี้ก็จะคึกคักเป็นพิเศษเนื่องจากรถเยอะแล้วก็แดดจะร้อนอบอ้าวสักนิดหน่อยเหมือนกับทะเลทรายในแถบแอฟริกา ให้ตายสิผมออกบ้านผมก็ลืมดูชุดแม่นางคนนี้ เป็นชุดที่โดดเด่นมาก ชุดเธอเหมือนเสือดาวไม่ก็เอ่อวัวนมอะไรประมาณนั้นทำให้เป็นเป้าสายตาแก่ผู้ชายในย่านแถบนี้ โดยเป็นพิเศษตอนนี้ผมก็โดนแม่นางใช้มาซื้อส้มตำเป็นตำกุ้งสด โดยที่แม่นางกำลังควักเงินจกกระเป๋าหาเหรียญบาทให้ ตอนนี้ผมก็ได้ตำกุ้งสดมาเป็นที่เรียบร้อย มาถึงเราก็สั่งก๋วยเตี๋ยวคนละชามแล้วก็ มีส้มตำกุ้งสด อีกชามหนึ่ง เป็นกุ้งที่ได้มาจากลุ่มแม่น้ำอเมซอน ในแถบแม่น้ำย่านนั้นก็จะมีสิงสาราสัตว์ที่ดุร้ายเป็นพิเศษ โดยเฉพาะปลาปิรันย่าที่ทุกคนรู้จัก มันอาจจะโดดมางับคุณได้ทุกเมื่อเวลาที่คุณเผลอ เพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องระวังตัวเป็นพิเศษ ตอนนี้ผมก็จะถามแม่นางคนนี้ว่าการมากินก๋วยเตี๋ยวในครั้งนี้มีอะไรพิเศษบ้าง ก็เราจะมาสัมภาษณ์กันเลยนะครับ คุณคิดอย่างไรกับการมากินก๋วยเตี๋ยวในครั้งนี้
เออฉันคิดว่าก๋วยเตี๋ยวครั้งนี้อร่อยมากแล้วก็เส้นเล็ก ได้เยอะมากค่ะ
แล้วคุณคิดว่าบรรยากาศแถบนี้เป็นยังไงบ้าง
เออฉันคิดว่าบรรยากาศแถบย่านนี้ มัน very hot มากค่ะ อากาศแถวนี้ถ้าฉันเป็นผู้ชายฉันคงถอดเสื้อไปแล้วค่ะ แล้วก็วีโยนเข้าป่าไปเลย
ให้ตายสิ ผมก็ได้อึ้งกับคำตอบที่เธอให้มาเมื่อตะกี้ ผมไม่แน่ใจว่าแม่นางคนนี้จะ เขี่ยหาปลาแสอะไร สงสัยเธอจะเขี่ยหากุ้งแล้วก็ กิปูนาที่เขาดองไว้ ใส่ตำบักหุง เออ แล้วเวลาที่คุณกินเสร็จคุณจะไปที่ไหนต่อ
แน่นอนค่ะมิสเตอร์จุ้ยนั่นเป็นคำถามที่ดีมากๆเลยค่ะ ฉันคิดว่าเวลาที่ฉันกินเสร็จฉันจะไปเดินวัดต่อนะคะ
แล้วทำไมคุณต้องไปเดินวัดด้วยล่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ฉันคิดว่าการเดินวัดครั้งนี้จะทำให้ฉัน ประสบแต่ความสุขความเจริญในด้านหน้าที่การงานของฉันด้วยค่ะ เนื่องในวันนี้เป็นวันเกิดของดิฉันค่ะ
โอ้ ให้ตายสิดูแม่นางคนนี้เธอเอ่อขวด ตำบักหุ่งขึ้นมา ตอนบักใหญ่เลย แล้วก็เธอกำลังเนรมิตกุ้งสด ตักขึ้นมาแล้วก็ สวบเข้าปาก ตอนนี้เธอก็ไม่รีรอแล้วก็ซัดกุ้งสดลงคอเอ่อ แทบไม่เหลือ ช็อตนี้จะเป็นช็อตสำคัญที่แม่นางคนนี้ได้ยกกุ้งสดขึ้นเป็นตัวๆแล้วก็ยัดเข้าปาก เธอก็ได้รู้สึกฟินมากแล้วก็อ่า โอ้พระเจ้าอย่างบอกไม่ถูก ตอนนี้รายการวันว่างๆของเราพาทุกคนมา ที่วัดแห่งหนึ่งแล้วก็ วัดที่นี่มีประติมากรรมที่หลากหลายทางด้านศิลปะ ไล่ไปตั้งแต่ฝาผนังยัน ฝาเมรุกันเลยทีเดียว ทุกคนจะสังเกตได้ว่าที่นี่มีพญานาค แล้วก็มองขึ้นไปบนหลังคาจะมีประติมากรรมที่สวยงามแปลกตา ทำให้ได้รู้ว่าช่างฝีมือที่นี่ไม่ธรรมดากันเลยทีเดียวท่านผู้ชม ตอนนี้ที่ตั้งเด่นอยู่ตรงหน้าของท่านผู้ชมนี้ก็คือองค์ ท้าวเวสสุวรรณแล้วก็หลวงพ่อองค์ใหญ่ ตอนนี้พวกเราทีมงานก็พาทุกคนมาซอดอยู่ที่ลุ่มแม่น้ำแถบอเมซอน เราก็ได้ดันไปเจอปลาปิรันย่า ผมก็ได้รีบขึ้นจากฝั่งทันทีเพราะว่ามันตัวใหญ่มากแล้วก็ตัวมันแปลกแปลกสีส้มๆผมก็ไม่กล้าที่จะสบตามันเท่าไหร่ก็ เพราะกลัวว่ามันจะกัดคอเอา วันนี้วันเกิดของแม่นางคนนี้แล้วก็ถือโอกาสในการทำบุญกันเลยทีเดียว หลังจากที่เธอทำบุญเสร็จเธอก็พาผมไปเดิน ตอนนี้เราสองคนได้พากันมาซอด บริเวณป่าฝนเขตร้อน ของประเทศไทย จะสังเกตได้ว่าที่นี่จะมีสิงสาราสัตว์เยอะ ซะเหลือเกิน ที่นี่ มีทุ่งหญ้าที่เขียวชอุ่มแล้วก็มีต้นไม้เต็มไปหมด ป่าฝนเขตร้อนแห่งนี้ก็จะมี สัตว์ที่เป็นอันตรายแล้วก็ไม่เป็นอันตรายแก่มนุษย์ เราทั้งสองคนได้เดินทางมาบริเวณที่นี่ ได้สักพักเราก็พบเข้ากับ เส้นทางที่จะพาเราไปยังเทือกเขาที่ อยู่ไม่ห่างไกลนัก
บรรยากาศดีเลย บรรยากาศดี
ตอนนี้เราเดินมาได้ไม่นานก็มาถึงที่บริเวณที่เทือกเขาที่เราอยู่ เทือกเขาแห่งนี้จะมีสัตว์สิงสารสัตว์ที่อาศัยอยู่เยอะเป็นพิเศษ โดยเฉพาะลิง จะสังเกตได้ว่าลิงที่นี่จะไม่ดุร้ายกับมนุษย์ มองไปรอบๆที่ไหนคุณก็จะเจอลิงอยู่ทุกที่ แต่เดี๋ยวนะ ที่คุณเห็นตอนนี้น่าจะไม่ใช่ลิง น่าจะเป็นวัวนมไม่ก็เสือดาว ที่มันกำลังนอนราบกับพื้น ในป่าฝนเขตร้อนแห่งนี้คุณจะเอาชีวิตรอด ไม่รอดขึ้นอยู่กับทักษะของคุณ
ขนาดบ่ฮู้เดะ
ตอนนี้ผมในนามมิสเตอร์จุ้ยจะพาทุกคนมารู้จักวิธีเอาตัวรอดในป่า ป่าฝนเขตร้อนแห่งนี้กัน นั่นก็คือเลยการที่เราต้องมีชีวิตรอดออกไปเพื่อพบลูกพบเมียคุณก็คือการหาอาหารให้เพียงพอต่อการดำรงชีวิต ตอนนี้ผมก็พาทุกคนมาแนะนำให้รู้จักกับเทาหรือตะลึงน้ำนั่นเอง เทาก็คือพืชน้ำชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นเนื่องจากการไหลของน้ำเป็นเวลานานทำให้เกิดเทาขึ้นนั่นเอง
แม่นางไม่แบ่งใครเลยฮะพ่อลึกแห้ง แม่นางไม่แบ่งใครเลย กินคนเดียว
ในเทาเป็นอาหารที่มีวิตามินแล้วก็
กินหยัง
มีสารอาหารและธาตุมากมายต่างๆนานาทำให้คุณ
บ่รู้ ออกไปทีเดียวอย่ามากัดทีละตอนสองตอนเอาเข้าไปกินกันมาทีเดียวหมด
รอดตายได้ ก่อนที่เราจะเอาเทายัดเข้าปากนั้นแล้วก็ต้องดูดีๆ มันอาจจะมีปิงหลุดเข้ามาเป็นได้ หรือไม่ก็พยาธิ
แม่นาง
นั่นอาจจะทำให้คุณ
แม่นาง แม่นางเบิ่งกล้องนะ
คันหูดากทั้งวันเพราะว่ามันจะหมุนหมุนอยู่ในลำไส้เล็กของคุณลำไส้ใหญ่ของคุณสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราด้วย แล้วเจอกันใน อี พี หน้า อี พี นี้ต้องลาท่านผู้ชมไปแล้ว